สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวครับ ครับในคลิปนี้เนาะครับเนาะในคลิปนี้ครับการสิพาพ่อแม่พี่น้องครับสู่ผู้ทุกคนครับ ออกตามหาแนวทางเลขเด็ดเลขดังทางภาคอีสานครับ ในคลิปนี้ก็ว่าสินำเสนอเนาะครับเนาะนำเสนอแนวทาง เลขทางภาคอีสาน เลข ซอง50,000ครับเลขล็อกซอง50,000ครับสำหรับเลขล็อกซอง50,000นี้ ทางช่องก็ได้มานำเสนอนะครับเนาะนำเสนอให้ท่านผู้ชมครับในงวดที่แล้วครับในงวดที่แล้วก็ได้นำเสนอท่านผู้ชมครับ เลขเข้าไปที่1หานะครับเนาะเข้าไปที่1หาครับ สถิติกะ เข้ามา2งวดแล้วครับ2งวดสำหรับเลขซอง50,000นี่ครับ ครับ อย่าบอกรายใหญ่หานะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับอย่าเข้าไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งยาวครับทั้งในทั้งช่องกำลังแชร์ สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่สนับสนุนท่านผู้ชมครับเล่นการพนันทั้งใดสิ้นครับกับท่านผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับสำหรับสถิติครับสถิติที่เอามานำเสนอครับ ในงวดแรกเนาะครับเนาะงวดแรกที่ว่าเขาเจ้าเลขล็อกก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจเพราะว่า เลขเด่น2ตัวครับเลขเด่น เป็นเลขล่างล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ สถิติงวดแรกพี่น้องครับไปเบิ่งสถิติงวดแรกตั้งแต่งวดวันที่1ตุลาครับ1ตุลา65ครับ ที่เลขออกไปที่50นะครับนี่ไปวิ่งล่าง5กับ7พี่น้องวิ่งล่าง5กับ7ก็เข้าไปที่50พี่น้องครับ แต่ว่าเขาเน้นให้มาที่58แต่เข้าที่ เลข50ตัวรองนะครับเนาะ เนี่ยสำหรับงวดแรกครับสถิติงวดแรกครับก็ถือว่าเขานะครับเนาะ ส่วนงวดที่2ครับ สำหรับงวดแรกนี่ยังไม่ได้นำเสนอนะครับไม่ได้นำเสนอท่านผู้ชมครับแต่ว่างวดที่2เนี่ยครับแต่ว่านำเสนอท่านผู้ชมในงวดที่แล้วนะครับเนาะ ในงวดที่แล้วมานำเสนอท่านผู้ชมเลยครับสำหรับเลขซอง50,000ครับเลขล็อกซอง50,000นะครับข้าเจ้าให้มาครับ1กับ9ครับ1กับ9ก็เด่นไปที่1นะครับเนาะเด่นไปที่1เพราะว่าแอดก็ชอบไปที่1เหมือนกันครับ ชอบไปที่1ครับชอบไปที่1แล้วมันตรงกับความฝันอีกครับพี่น้องตรงความฝันฝันว่าได้ฝันว่าเขาเจ้าบอก51ตรงกับความฝัน15ครับ ถือว่ามีโชคมีลาภครับมาเบิ่งตัวนี้เปรียบเทียบนะครับว่ามีบ่มีอีหลีครับ15นะครับ ตรงๆนะครับเนาะเขาเจ้าให้1กับ9เด่นที่1ครับ เด่นที่1ถ้า1มา11 14 15 18ถ้า9มา91 92 93 96 97 98นะครับ ถ้าเข้าไปที่15นะครับเนาะสำหรับงวดที่2ที่ทางช่องที่แอดนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมฟังนะครับ ส่วนงวดนี่ครับงวดที่จะถึงงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับกลับมาแล้วครับเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าข้าเจ้าสิให้ตัวใดเนาะครับเนาะสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายนครับ นี่ครับสำหรับแนวทางครับแนวทางเลขซองนะครับเนาะซอง50,000ครับเลขซอง50,000สำหรับแนวทางเลขล่างครับเลขล่าง7กับ9พี่น้องครับ7กับ9เด่นไปที่7นะครับเนาะ เด่นไปที่7ถ้า7มา73 71 75 79ร่องนะครับเนาะร่องเก้าถ้าร่องเก้าถ้าเก้ามา ถ้าเก้ามา92 93 94 97 98เลขกระชนกันเนาะครับเนาะเลข79กับ97ตัวเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อมีเลขตัวใดครับมีเลขตัวใดถึกตาต้องใจหรือเปล่าครับสำหรับแนวทางนะครับ ส่วนสำหรับเลข เด่นนี่ก็7กับ9นี่ก็ แอดกับมากันครับเนาะ7กับ9ครับเพราะว่าเลข เด่นติดล่างของเฮาได้7 9 2นะครับเนาะ7 9 2ทั้ง7ทั้ง9ทั้ง2สำหรับแนวทาง ของทางช่องครับเลขเด่นล่างนะครับเนาะ เลขเด่นล่าง แต่เลขหน้าน่าจะมาเลขน่าจะมาสำหรับแอดพิจารณาเบิ่งแล้วเลขเด่นเลขบนกับล่างเด่นคล้ายกันพี่น้องครับ เลขติด3ตัวมาตัวเด่นคล้ายๆกันก็คือ7 8 9คล้ายๆกันครับ7 8 9ย่อเสียบประกบย่อจะประกบเลข7 8 9ครับ7 8 9จะประกบกับเลขกำลังวันไม่ธรรมชมเบิ่งครับ เพราะว่างวดที่แล้ว แอดก็ชอบไปที่0กับ1เนาะครับเนาะ0กับ1ก็เลยไปประกบกับเลขกำลังวัน ประกบกับเลขกำลังวันดูครับ เลขกำลังวันงวดที่แล้วได้4 6 8ก็ลองประกบไว้เบิ่งก็มี0 4 0 6 0 8 1 4 1 6 1 8ก็ถือว่าเข้าไปที่06ครับ เพราะว่าสังเกตเบิ่งเลขเด่นเอามาประกบเลขกำลังวันนะครับเนาะเลขเด่นมาประกบกับเลขกำลังวัน ในงวดที่ออก69ครับสังเกตเบิ่งแต่งวดออก69บน งวดออก69 เกาเลขกำลังวันมาประกบคือกันครับเลขกำลังวันได้4ได้6ได้2สิครับมัก5กับ9ก็เลยมาประกบเบิ่งครับ4 5 6 5 2 5 4 9 6 9 2 9เข้า6 9ครับงวดที่ออก6 6 9ครับ งวดเมื่อกี้ก็เลยมาประกบเบิ่งครับกับมาอีหลีครับเดี๋ยวงวดนี้ ชื่นชอบไปที่7 8 9 9คู่นี่จะมาประกบให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเด้อสำหรับคลิปต่อไปครับคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับว่ามันสิมีเลขตัวใด อยู่ในดวงใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับเนาะ เพราะว่าลองมากบเบิ่งแล้ว มันเข้าครับมันถูกนะครับเนาะมันเข้า งวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่าครับเพราะว่าเลขกำลังวันสถิติเลขกำลังวันก็คือ ถ้าเข้ามา3 ปี ไรเบิ่งแล้วครับสถิติ3 ปีหลุดแค่2 งวดครับ3 ปีเลขกำลังวันก็เลย อยากเอามานำเสนอท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปหน้าครับจะมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมครับผู้ใดที่เข้ามารับชมฟังใหม่กันได้ก็เริ่ม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปนำครับสิบ่พลาดแนวทางนะครับเนาะที่ทางช่องเอามานำเสนอครับ ครับย้ำอีกครั้งนะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขซ่องเลขล็อกซ่อง50,000ครับสถิติงวดที่3นะครับเด้อถูกมา2งวดติดแล้วครับนี่เป็นงวดที่3ครับท่านผู้ชมครับพิจารณาและแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ดูครับไว้เปรียบเทียบกับเซียนอื่นนะครับเนาะกับเซียนอื่นและความฝันของเฮาครับเผื่อผู้ใดฝันดีฝันเห็นเราปั๊บเราพิจารณาเบิ่งว่าเอ้ยเลขตัวนี้มันน่าจะอยู่ล่างเลขตัวนี้น่าจะอยู่บนจังซี่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นแนวทางไว้พิจารณากับเฮาบางคนก็ บางท่านก็คำนวณเลขเก่งเพราะว่าเซียนก็มีหลายเซียนหลายอาจารย์กับเบิ่งแนวทางกับแอดคือกันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็ส่งข้อความมาว่าเลขตรงกันตรงกันตรงกันก็เห็นก็ดีใจครับเวลาคำนวณออกมาปั๊บ เขาเจ้ากับว่าตรงกันได้ตัวนั้นตัวนี้เขาเอิ้นว่าแบ่งปันกันครับพี่น้องครับแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับบ่เป็นหยังครับสำหรับแนวทางต่างๆครับ นี่ครับสำหรับแนวทางงวดวันที่ เนาะครับเนาะงวดวันที่1พฤศจิกายนครับของเลขซ่อง50,000นะครับเนาะเลขซ่อง50,000ครับเลขล็อกซอง50,000ครับวิ่งล่างวิ่งไปที่7กับ9นะครับเนาะเน้นไปที่7นะครับเด้อเน้นที่7ครับถ้า7มานะครับเนาะ73 71 75 79ถ้า9มา92 93 94 97 98นะครับเนาะ92 93 94 97 98ครับแต่เน้นไปที่7ครับ7มา73 71 75 79นะครับเด้อสำหรับแนวทางครับ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับ ในงวดนี้เขาเจ้าบ่เน้นคูนะครับเนาะไม่เน้นหางเดียวครับเพราะว่าเน้นหางเดียวสองงวดมันตัวเน้นมันบ่เข้าครับแต่ว่าเลขวิ่งที่เน้นน่ะมันเข้าครับเมื่อกี้เน้นไปที่1กับเข้าครับ วันนี้เน้นที่7ครับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับเด้อสำหรับแนวทางครับ ครับ นี่แหละครับสำหรับแนวทางวันนี้มาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมครับจังใดผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องในวังยาวนะครับเนาะจังใดก็ทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้ทุกคนนะครับเนาะเดินทางไปไหนกะแคล้วคลาดปลอดภัยครับ เฮ็ดหยังกะเป็นเงินเป็นทองนะครับเนาะมีโชคมีลาภวันที่ มีโชคมีลาภวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ในทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้คนนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อจังใดก็ไปเข้ามารับชมฟังมาจังใดก็ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อสิบ่พลาดแนวทางครับเวลาแนวทางอันใดถือสิได้ว่าสิได้เห็นนำเขาเจ้าครับถ้ากดติดตามไว้ซื้อบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือน แนวทาง มันบ่แจ้งเตือนนะครับเด้อบ่แจ้งเตือนเวลาแนวทางเขาเจ้าถือมา ก็สิว่าคือบ่เห็นนำเขาเจ้านะครับเด้อ นี่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับจังใดทุกคนครับโชคดีโชคมันสุขผู้สุขคนนะครับเด้อคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับขอสวัสดีครับ